อ่าวันนี้เราจะพาไปดูแข่ง cupping นะครับ อันนี้ผู้เข้าแข่งขันสองคนจากทีมเรา ทีมอะไร มีชื่อยัง
โนเนมครับ
โนเนมมันเลงมันไล่ไม่ไล่ไม่เลิกอ่ะ เฮ้ยจะแข่งแล้วอ่ะเมื่อคืนตื่นยัง
ลิ้นเป็นเหตุสังเกตได้
นี่ โอเค เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันแข่ง cupping กันที่จังหวัดตากกับบูธของเรา บูธอะไรเอ่ย Passion Brew ไปฮะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง ตื่นตื่นเต้นเหรอ
มันจะกระเด็นออกมาข้างนอก
ตื่นเต้นแข่งบาร์ตื่นเต้นยืนใกล้ๆสาว
หางานแล้ว มือสั่น
ๆอะไรนะ
แข่ง
เกม
ยังไม่หยุด
ไม่อยู่กลุ่มเดียวกันอีก
แนะนำตัวเองเลยครับ ชื่ออะไรชื่อน้องอะไรครับ เขามีแฟนแล้วหรือยัง โอเค ไม่เอาไม่ถือตัวครับไม่เอา จากไหนเนี่ยชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับ จากจาก อ่าคุณอาจารย์ครับมาจากแพชชั่นบูนะครับถ้าตกรอบก็ฝากอาจารย์ ฝากอาจารย์มองด้วยนะครับคุณด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ
ฟังเสียงนะครับ มีตามกันไหมครับ
โดยความร่วมมือของทางภาครัฐ
แต่ทั่วไปนะครับแต่บ้านเราไม่เคยมี
ใช่ค่ะ
เน้นความแม่นยำนะครับ รอบที่สองนะครับอารมณ์มากเลยนะครับเมื่อกี้ผมลงแบบเล่นๆนะครับ เหมือน
นี่ตัวแทนหมู่บ้านนะครับ หนึ่ง นะครับ เราให้สัญญาสองสาม ลุ้นกันแล้วครับ ก่อนนะเซตที่หนึ่งก่อนนะครับ ชูครับ ก็แก้เลยครับ แข่งขันการที่ต่อไป
เก่งครับเก่งครับ
ใน
เก่งครับ
รอบแรก
นี่หก สี่สี่อ๋อหกจุดสอง
คืนเมื่อคืนนั่งสมาธิไม่ได้ออกไปไหนจริงๆอ๋อไม่ได้ออกไปไหนเลย
สมาธิ
พี่อาร์มผ่านเข้ารอบไป เดี๋ยวไปแข่งอีกรอบหนึ่งใน
เราไปลุ้นกันครับ
ใช่ครับได้รางวัลแล้วแน่นอนเดี๋ยวไปดูว่าได้รางวัลที่เท่าไหร่
ต้องรีบถ่ายไว้นะเดี๋ยวแชมป์ขึ้นมา
เออ
อย่างน้อยเพชรบูไม่เสียชื่อเว้ย
เบลเบลเข้าอีกคนนึงใช่ไหม
ใช่
ที่สี่ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูกันนะครับอีกรอบ
คุยกันไปเรื่อยๆเนาะผ่อนคลายนะคะ
เจ้าของสวน
ถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
อันนี้ส่งมากวดกันเองนะครับ
สี่คนที่คะแนนสูงสุดมาชิงชนะเลิศกัน
ตัวเอง
ดังนั้นแต่ เพราะว่าลำดับสองสามเนี่ยคะแนนเท่ากัน คะแนนเท่ากันเลยครับกับคุณอริยพงศ์ ลำดับสองจากจังหวัด อย่างสูงนะครับ ในการชิงคะแนนต่อเนื่องกันนะครับก็ถ้าเรานะครับก็
นะคะ เรียนเชิญด้านบนได้เลย
เอที่สองครับที่สอง ไข่คาร์ดไข่คาร์ดเต้ไข่คาร์ดคาร์ดที่ไหนที่ไหน คาร์ดที่ไหนครับ
ที่เพชรบูรณ์นครสวรรค์ครับ
โอเค